สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาแปล skill สายน้ำแข็งกันครับ เปิดตัวก่อนครับว่าเหมือนเดิมกับทุกคลิปก็คือ ผมไม่ใช่คนเก่งภาษาอังกฤษอะไรครับ ก็แปลงูงูปลาปลากับตามประสบการณ์ที่เล่นครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับ skill Branch Star Effect ครับ เมื่อมีจำนวนดาวแล้วจะได้ผล ตามนี้ครับ ก็คือเหมือนของพิษเลย ก็คือจะแปะน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 90% ครับ ก็เหมือนกันเลย P Battle Feed ก็จะเป็น 570 จากที่พูดคลิปที่แล้วครับ 300บวก 90% เป็น 570 เรามาเริ่มกันที่ skill ล่างสุดเหมือนเดิมครับ Fury Freeze ครับทำงานเหมือนพิษเป๊ะๆครับ ก็คือเมื่อติดสถานะ Fury จะเอาค่า Current ของ rate คูณ 21% หรือ 0.2 ประมาณนั้น มาแปะพิษ เอ้ย มาแปะเป็นน้ำแข็ง 0.5 วิก็เป็นจำนวนเวลา 3 วิก็ 6 ครั้งประมาณนั้น ตอนติด Fury ถ้าเรา ไม่มี skill เสริมเวลานะ แบบแค่นี้มีแค่นี้ ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Freeze Control ครับ Spike จะช่วยแปะน้ำแข็งครับ ทุก 2 วิ ประมาณนั้นครับ แปะน้ำแข็ง 63 ทุก 2 วิ 2 วิแปะที 2 วิแปะทีหนึ่ง ต่อไปเป็น Freeze Poison ครับ ทุก 10 stack น้ำแข็งครับ จะไปเพิ่ม damage ให้พิษ 7 damage จริงๆ ถ้าเราเป็นเล่นเป็นสายพิษอะแล้วในนั้นมีน้ำแข็งอะ ถ้าเราแบบว่าจะเล่นแบบอัพน้ำแข็งด้วยแล้วก็คือตัวเนี้ยค่อนข้างคุ้มครับ อัพมาด้วยกันแล้วคือพิษแรงจัดๆเลย ต่อไปครับ Freeze Antidote ครับ เมื่อคู่ต่อสู้ แปะ freeze ใส่เราครับ เราจะ ลดผลของมัน ก็ถ้าแปลตรงตัว แปลตรงตัวก็อาจจะเป็นแบบ slow ช้าลง 49% ครับ แต่ว่าถ้าแบบ จากที่เคยเล่นมาก็คือเหมือนเดิมครับ ก็คือถ้าเราโดนแปะน้ำแข็งมา 570 เราก็จะเหลือ 290 อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโดน stack น้ำแข็งน้อยลงครับ ต่อไปเป็น Freeze Wound ครับ เมื่อเราทำ action แปะ wound จะมีโอกาส 35%ที่จะแปะน้ำแข็ง 20 ครับ ประมาณนั้นครับ ก็คือถ้าเล่นต้องเล่นแบบสาย ถ้าจะเอา skill นี้แบบไปสุดก็คือต้องเล่นสาย wound นะครับ ถึงจะแปะคุ้มๆ แปะก็ถ้ามัน เล่น wound มาเยอะๆ แล้วมี skill นี้เต็มๆ ก็คือแปะน้ำแข็งอะตัว skill นี้จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ก็แปะน้ำแข็งได้เยอะครับ ต่อไปเป็น Freeze Ulti ครับ ulti ทุกครั้งที่ ulti จะแปะ freeze ทันที 140 stack ก็ผลของ freeze ครับทำให้ ตีช้าแล้วก็พวก skill projectile ครับที่ลอยๆอยู่มันจะบินช้าลงครับ แล้วก็จะ ไอตัว stack freeze จะค่อยๆลดลงทุก 1 วิประมาณนั้น ต่อไปเป็น HP Freeze ครับ ทุก 1.5 วิจะแปะ freeze ตามเลือดที่ลดไป 4% ครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเลือดลดไป 50 ก็ ทุก 1.5 จะแจก freeze 200 ครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น ลดไป 1,000 ของ 4% ก็เท่าไหร่ 40 ประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าเลือดลดไป 1,000 อ่ะ จะแจกพิษ จะแจกน้ำแข็ง 40 ทุก 1.5 วิ ต่อไปเป็น Frost Shield ครับ มาเมื่อมีการใช้งานเพิ่มโล่ เมื่อมีการเรา gen โล่อะไรเงี้ย เมื่อเรา gen โล่ขึ้นมา จะมีโอกาส 35% ที่จะแปะน้ำแข็ง 20 ต่อไปเป็น Freeze Dodge ครับ เมื่อเราหลบได้แจกเลย 35 น้ำแข็งทันที อันนี้เหมือนกันครับ ก็คือเมื่อเรา ตีติด cri แจกทันที 28 น้ำแข็ง ต่อไปเป็น Freeze Healing ครับ ก็คือว่า ทุกครั้งที่ เลือดเราเพิ่ม Heal is Restore เนี่ยเลือดเราเพิ่มเนี่ย จะมีโอกาส 30% ที่จะ แปะน้ำแข็ง 21 ใส่คู่ต่อสู้ครับ ต้องเลือดเพิ่มนะ ถ้าเราแบบเราโล่เลือดเต็มอะไรเงี้ย เรา action heal ไปแล้วเลือดเราเต็มมันเป็น 0 0 0 มันก็ไม่นับนะเนี้ย ต้องแบบเลือดต้องขึ้นบวก1อ่ะ ต่อไปเป็น Freeze Attack ครับ เมื่อเรา ทำ action ตีธรรมดาครับ จะมีโอกาส 30% ที่จะแปะ freeze 28 ต่อไปเป็น Persistent Freeze ครับ base Freeze ของเราแปะ 42 freeze ทันทีทุก 1 วิครับ ก็ค่อนข้างเร็วแล้วก็เยอะ ต่อไปครับเป็น skill Freezing Shell ครับ เมื่อเราโดน damage นะ ต้องโดน damage เลือดลดนะ เลือดต้องลด เมื่อเราได้รับ damage เนี่ย จะมีโอกาส 50% ที่แปะน้ำแข็งไป 16 ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็น Freezing Damage ครับ เมื่อเรา แปะ freeze นะ เมื่อเราทำการ action แปะ freeze ใส่คู่ต่อสู้เนี่ย อะไรพวกทั้งหลายก่อนหน้าเนี่ยที่เราแบบ แปะ freeze แปะ freeze ไปอ่ะ ทุก action จะมีโอกาส 35% ครับ จะ เรียกน้ำแข็งมาทำ damage 120 damage เป็น damage เวท ก็แบบน้ำแข็งจะบินจะโผล่ออกมาข้างๆคนเลยไม่ projectile ก็นิดเดียวครับ ไม่ได้ไกลมาก ไม่ได้เริ่มจากตัวเราไปหาเขา แต่เป็นจากข้างๆเขาพุ่งเข้าหาเขาครับ ก็มี projectile นิดหน่อยแต่ว่า ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก แต่มันก็ถ้าเราโดนน้ำแข็งมาหนักๆก็อาจจะบินช้านิดนึงกว่าจะไปถึงตัวครับ ก็ 120 ไม่ใช่เบาๆเลยนะ เพราะว่ามันก็อาจจะมี ปัจจัยอื่นๆ ช่วยทำให้แรงได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นเป็นสายน้ำแข็งมันก็จะถี่ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยยิ่งเป็นตัวที่แบบ เอื้อกับ skill แล้วอะไรเงี้ย ต่อไปเป็น P Battle Feed ครับ เจอหน้ากันปุ๊บแปะเลย 300 น้ำแข็ง 300 Freeze ถ้ามีเป็น4ดาวก็แปะไป 570 Freeze ครับ มันเหมาะกับ skill ของ skill ทองครับ ก็คือ Frost Nova ครับ ทุก 2 วิทำ damage เวท เป็น damage นี่แรงจากน้ำแข็งณเวลานั้นครับ ที่เขาที่ติดอยู่บนตัวเขาครับเนี่ยสมมติเราแปะน้ำแข็งไป 570 แล้วมีอะไรเติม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 เข้าไปเนี่ยเป็น 600 เนี่ยก็คือ 600 คูณ 2 ตู้ม 1,200 เลยประมาณนี้ครับ damage 1,200 ก็คือน้ำแข็งที่แปะคูณ2แหละเป็น damage ทุก 2 วิ แปะ 900 ก็ตุ้ม 1,800 อะไรเงี้ยถ้าไม่โดนติดโล่อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยครับ ไม่มีโล่ไม่มีวูน damage ก็จะประมาณนี้ ซึ่ง ผมว่านะ skill เนี้ยเป็น skill ที่แรงที่สุดในเกมละ เท่าที่ผมเห็นนะ แบบว่าเป็นถ้าหนึ่งเปี้ยงอ่ะหนึ่งเปี้ยงเลยอ่ะผมว่า skill เนี้ยแรงสุดในเกมละ จากที่ดูแล้วยิ่งคลิปก่อนหน้าเนี้ย Frost Nova มันติดคีอ่ะ ปุ้มโอ้โหคี 7,500ครับใครจะไปทนไหว skill เกมนี้ไม่มี skill อมตะนะ มีแต่อึดสุดแค่นั้นเอง มากสุดคือเขาต้องมีชุบชีวิตของสาย HP อ่ะ ตุ้มตุ้มแตกแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่แล้ว มันล้างค่าน้ำแข็งออกหมดอะไรเงี้ยทำให้ Frost Nova มันเบาลง ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สายน้ำแข็งก็ถ้าเล่นสายน้ำแข็งจริงๆอ่ะเป็นตัวสายน้ำแข็งอ่ะแนะนำให้เร่งครับ เร่งเร่งเลเวลอ่ะให้มาเจอ Frost Nova ให้ไวที่สุด skill เนี้ยแบกได้แน่นอน skill อื่นมันไม่ค่อยมี damage ไง มันก็แค่ช้าลงช้าลงอะไรเงี้ย อย่างสายพิษมันยังเป็นแบบว่าทำ damage เป็นพิษอะไรเงี้ย มันยังพอแบบเล่นอยู่กลางทางได้ แต่ว่าสายน้ำแข็งไม่ค่อยมีไง ไม่มี damage อะไรเลยแค่ทำให้ช้า ช้าแล้วไง มันก็ไม่ได้ช้าสุดจนนิ่งอะไรเงี้ย มันถ้าแบบ skill มันไม่ได้เอื้อมากอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ช้ามากจนนิ่ง มันก็ยังค่อยๆบินมาหาเราแล้ว damage แบบของคู่ต่อสู้เขาเจ็บๆ เราก็อาจจะแพ้เพราะว่าเราก็ตีแค่ธรรมดาเราไม่มี damage อื่นอะไรเงี้ย ก็หลักๆ damage ของจะแบกได้ก็มี freeze damage กับ Frost Nova แค่นั้นครับ ก็ freeze บางตัวก็ freeze damage มันก็แบกได้แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นบางตัวมันแบกไม่ไหวก็ต้องขึ้นรีบ Frost Nova ครับ ชัวร์สุด ประมาณนี้ครับ หวังว่าจะช่วยได้ครับ มีข้อสงสัยหรือข้อแนะนำอะไรก็ comment ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปตอบครับ